เว้ยเอ็มอาจจะถูกก็ได้นะเว้ย
จะรอเปรตคือมารอส่วนบุญส่วนบุญเนี่ยคนก็ไปทำบุญกันวันพระ อยากให้มีหลายวัน แต่คำว่าวันพระไม่ได้มีวันเดียวเหมือนเป็นคำประชดประชัน เป็นคำเหมือนกับคำแบบว่า เออ เหมือนบอกว่า สมมติเด็กวัดวันหนึ่งบอกว่า เวลาทุกวันเนี่ย ก็จะต้อง
ก็ไม่แน่นะเว้ย
ให้พระ ฉันพระก็ฉันก่อนแล้วเดินก็เดินตามพระอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ตอนแรกคุณก็เหมือนกับเด็กวัดมาพูดเนอะว่าพระไม่มีนะเว้ยมึงจะทำอะไร
หรือเป็นคำที่เด็กพระคือเด็กวัดพูดมา ก็ไม่แน่
ไม่รู้
นะเว้ย
คือก็ไม่แน่เหมือนกัน
ไม่รู้ คือไม่แน่ใจว่ะ
ก็
คือมันนะคำตอบมันแบบ
คุยกันปรึกษากันนะฮะจะตอบเมื่อไหร่ค่อยบอกผมนะ
อันนี้
คุณเอ็มจะต้องเป็นคนตอบเท่านั้นแหละ
คือมันไม่ชัดเจนไง
เอา
เดี๋ยวปรึกษาให้เต็มที่เลย
เริ่มลังเล
เปรตก็ได้นะเด็กวัดก็ได้คือ
เรา
โอ้โหเริ่มเปลี่ยนใจแล้วครับ ไม่ได้พูดอะไรเลย
เอา
คุณเอ็มพูดอย่างเดียวพูดมาปุ๊บเบรกก็ได้ครับ
สิ่ง สิ่งที่คาดจะไม่เกิดนะ
โอ้โห
คือเด็กวัดบางทีมันตอบง่ายเลย
จะผ่านต่อไปได้หรือไม่
ไม่คืออยู่ดีไปเจาะจงมาเป็นเปรตอย่างเงี้ยคือมัน
สี่ข้อจบเลยเหรอ
นะเขาสามารถเจาะจงเอาใครก็ได้ที่จะพูดนะแต่นี้อยู่ดีส่งเปรตมา
เอามารวมไงเอามารวม
ไม่แน่
แต่ว่าถ้าจะเอาคิดเอาปล่อย ง่ายๆก็อ่ะเด็กวัดแล้วกัน
โอ้โห เอาละ
เอา
สองท่านนี้ขณะนี้กำลังลังเลสุดๆการตอบอยู่ที่คุณเอ็มเท่านั้นครับปรึกษาได้ตลอด
ก็เองก็ไม่ได้รู้ว่าถูกนี่ ตัวเองก็ไม่ได้รู้ว่าถูกนี่
ก็ไม่รู้อะแต่ว่าความรู้สึกว่าเปรตไม่ใช่ของส่วนบุญอะ
อนุญาต จะผ่านข้อนี้ไปได้หรือไม่
ไม่รู้อะ
เปรต ก็เป็นไปได้ทั้งคู่
เอา
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ได้แบบมันไม่รู้สอง้อย่างเลยอะ
เอ ยจากไม่เสียวเลยเสียวเลย
ก็อย่างที่ฝนบอกว่าเด็กวัดบอกว่า
โอ้ยมันจริงๆ
ไปมาบ้านหน่อยวันให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือใจ ตอนนี้คือตอนแรกที่พูดไม่จบคือไม่มั่นใจคือแบบว่า
อ๋อ
คือเหมือนว่าคือเปรตก็เป็นไม่ได้เพราะ
อ่า
บอก อยากให้มีวันพระหลายวัน ส่วนเด็กวัดเนี่ยก็อาจจะก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็
ก็หนักมาก
ทุกข้อมันง่ายหมดทุกข้อมันง่ายหมด
เหมือนจะผิดก็ถูกได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ก็ห้ามอ่านประวัติฝนอ่านอยู่ฝนกลัวผู้ชายคนนี้มาห้าม
เหมือนจะแจ็คพอตแตกก็ตกรอบไปเหมือนกัน
ไอ้นะฝนก็ห้ามอ่านประวัติฝนอ่านอยู่ฝนกลัวผู้ชายด้านขวามา
เป็นไปได้เหมือนกันเอายังไงดี
มีเหรียญนะหัวก้อย
หลายๆตัว โอ้คู่นี้จะผ่านไปได้หรือไม่ครับ ให้ลงมาทั้งคู่ด้วยกันแล้วนะเนี่ย
เอาอะไรดีอะ
แต่ยังไงแล้วแต่คำตอบที่จะใช้ต้องมาจากคุณเอ็มเท่านั้น
เราก็ไม่ได้ลงนี่
อืม ผมว่า
มันคนละอารมณ์เลยเนาะเราต้องตอบแล้วก็ชอบคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ อยู่ข้างบนมันง่ายนะเนี่ย
สำนวนวันพระไม่ได้มีหนเดียว ตกลงมีที่มาจากใครกันแน่ พร้อมไหม
อ่ะ
อะคืออะไรอะคืออะไร อะใครเนี่ยไม่รู้อะฝั่งไหนด้วยอะอะโอโออะโอโอ
คือ มันเป็นไปได้ทั้งสองข้อใช่ไหม
แปลว่าช้อยหนึ่งผิด
เปิดใจ
อันไหนอะเขาบอกอันไหนกันเปรตเหรอ
ช้อยหนึ่งถูก
แต่เพลงเมื่อกี้ถ้ามาจากเพลงมันเป็น
ทางนู้นเด็กวัด
ฮะ
สนุกสนานฮาอย่างเงี้ยก็แบบ
ทางนู้นเด็กวัด
มันเอาคำที่เปรตพูด